<coughs> แมคโครกำลังทำอะไรอ่ะ
อันตัก อันนี้ครับ
ตักรถอะไรขึ้นอยู่
ขอครั้งขึ้นนะครับ
คันนั้นรถอะไรเขาเรียกว่ารถอะไร
รถน้ำเที่ยว
รถท่องเที่ยวเหรอ ทำเสียงด้วย ขึ้นไหมอ่ะ ขึ้นไหมแต่ถ้ารถโปลิสไปช่วยไหม รถโปลิสไปช่วยเปล่า โอ้ถอยไปไกลเลย ไม่ขึ้นสักพัก โอ้ ขึ้นแล้ว ใช้การได้หรือเปล่าล่ะขึ้นแล้วน่ะ เสียงเลย ทำงานได้ไหมมันทำงานได้หรือยัง โอ้ทำงานได้แล้วไปรถโปลิสก็ไปทำงานได้ด้วย จะเอาไปไหนต่อทีนี้น่ะ ไหนรถร้านค้าขายของได้ยัง
ถ้าเอาคันนี้
หืม
เอาคันนี้
พ่อคันไหน อ๋อพ่อคันนี้เหรอโอเค
อินเอาคันนี้
อีน้องคันไหนอ่ะ
อินเอาคันนี้นะ
อันนั้นคือรถอะไร
ตำรวจ
โปลิสเหรอ
ตำรวจ
เวลาเราฝนตกนี่เราเราต้องหลบอยู่ในรถโปลิสไหม เสียงฟ้าร้องเราต้องหลบอยู่ไหน เวลาฟ้าร้องเราต้องหลบอยู่ไหนหลบอยู่ในรถโปลิสเหรอ
ไม่ใช่ต้องแบบในบ้าน
หลบในบ้านเหรอ
ใช่
ฟ้าจะได้ไม่ร้องใช่ไหม อืมดีมากดีมาก